ข้อสอบใบอนุญาตขับรถชนิดที่ 2 ใหม่ล่าสุด โรงเรียนสอนขับรถไอไดรฟ์แอทรังสิต เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร 1. เขตหยุดรับส่งได้ตลอดเวลา 2. ให้หยุดรถทับเส้นได้ตลอดเวลา 3. ให้หยุดรถก่อนถึงเส้นแนวหยุดหรือเส้นให้ทาง เพื่อให้คนเดินเท้าข้ามทางไปก่อน 4. ให้จอดรถทับเส้นได้ตลอดเวลา ตอบ 3. ให้หยุดรถก่อนถึงเส้นแนวหยุดหรือเส้นให้ทาง เพื่อให้คนเดินเท้าข้ามทางผ่านไปก่อน เมื่อท่านจะทำการแซงรถจักรยาน ควรเว้นระยะห่างให้มากเพราะเหตุใด 1. ผู้ใช้รถจักรยานอาจลงจากรถ 2. ผู้ใช้รถจักรยานอาจเร่งความเร็ว 3. ผู้ใช้รถจักรยานอาจหักเลี้ยวกระทันหัน 4. ผู้ใช้รถจักรยานอาจจำเป็นต้องเลี้ยวซ้าย ตอบ 3. ผู้ใช้รถจักรยานอาจหักเลี้ยวกระทันหัน เครื่องหมายนี้หมายความว่าอะไร 1. ทางข้างหน้าทางโค้งซ้าย 2. ทางข้างหน้ามีจุดกลับรถด้านซ้าย 3. ทางข้างหน้าสิ้นสุดทางคู่ 4. ทางข้างหน้าให้เลี้ยวซ้าย ตอบ 2. ทางข้างหน้ามีจุดกลับรถด้านซ้าย เมื่อขับรถเข้าทางโค้งที่ถูกต้องตามหลักการขับขี่ที่ดีเพื่อป้องกันไม่ให้รถพลิกคว่ำควรปฏิบัติอย่างไร 1. ไม่มีถูก 2. เข้าเร็วออกเร็ว 3. เข้าช้าออกเร็ว 4. เข้าเร็วออกช้า ตอบ 3. เข้าช้าออกเร็ว การจับพวงมาลัยนิ้วมือควรอยู่ในลักษณะใด 1. นิ้วมือทั้งห้ากำพวงมาลัยให้แน่นที่สุด 2. นิ้วมือทั้งห้าแตะที่พวงมาลัย สามารถหมุนพวงมาลัยด้วยมือข้างเดียว 3. นิ้วมือทั้งห้าจับพวงมาลัยให้กระชับ สามารถหมุนได้คล่องตัว 4. ใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้จับพวงมาลัยเพียง2นิ้ว ตอบ 3. นิ้วมือทั้งห้าจับพวงมาลัยให้กระชับ สามารถหมุนได้คล่องตัว บริเวณใดสามารถกลับรถได้ 1. เขตปลอดภัย 2. บริเวณสะพาน 3. ทางเดินรถที่มีเครื่องหมายห้ามกลับรถ 4. ในระยะเกิน100 เมตรจากทางลาดของเชิงสะพาน ตอบ 4. ในระยะเกินกว่า100 เมตรจากทางลาดของสะพาน ข้อใดไม่มีผลให้ระยะการหยุดรถยาวขึ้น 1. น้ำหนักบรรทุก 2. สภาพพื้นผิวถนน 3. น้ำมันหล่อลื่น 4. ความเร็วของรถ ตอบ 3. น้ำมันหล่อลื่น ผู้ขับขี่ต้องการกลับรถต้องปฏิบัติอย่างไร 1. กลับรถช่องทางไหนก็ได้ 2. เข้าช่องทางให้ถูกต้องและให้กลับรถได้เมื่อปลอดภัย 3. กลับรถที่บริเวณเส้นทแยงเหลือง 4. กลับรถในบริเวณที่คับขัน ตอบ 2. เข้าช่องทางให้ถูกต้องและกลับรถได้เมื่อปลอดภัย กรณีใดไม่ใช่การดำเนินการขอใบแทนใบอนุญาตเป็นผู้ขับรถ 1. ไม่เคยมีใบอนุญาตมาก่อน 2. ใบอนุญาตลบเลือนในส่วนที่เป็นสาระสำคัญ 3. ใบอนุญาตชำรุด 4. ใบอนุญาตสูญหาย ตอบ 1. ไม่เคยมีใบอนุญาตมาก่อน จากรูปหากท่านต้องการขับตรงไป ท่านควรระมัดระวังและปฏิบัติอย่างไร 1. ขับรถไปด้วยความเร็วเท่าเดิม 2. ลดความเร็วลงและให้ทางแก่รถที่เลี้ยวออกมา 3. เปิดไฟฉุกเฉินและขับผ่านไปด้วยความรวดเร็ว 4. บีบแตรเพื่อให้รถคันหน้าเร่งความเร็ว ตอบ 2. ลดความเร็วลงและให้ทางแก่รถที่เลี้ยวออกมา เมื่อขับผ่านทางที่มีป้ายเตือนว่าระวังหินร่วง ท่านควรปฏิบัติอย่างไร 1. ชะลอความเร็วลงขับขี่ด้วยความระมัดระวังมากขึ้น 2. ไม่ต้องทำอะไรเพราะโอกาสที่จะเกิดยาก 3. รีบเร่งความเร็วเพื่อผ่านไปอย่างรวดเร็ว 4. หลีกเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่น ตอบ 1. ชะลอความเร็วลงขับขี่ด้วยความระมัดระวังมากขึ้น ไม่ควรเปิดฝาหม้อน้ำในกรณีใด 1. เครื่องร้อนจัด 2. เปิดตอนเช้าขณะยังไม่ติดเครื่องยนต์ 3. เครื่องเย็น 4. เปิดถังพักสำรองหม้อน้ำเพื่อเติมน้ำ ตอบ 1. เครื่องร้อนจัด ข้อใดไม่ถูกต้อง 1. พักผ่อนให้เพียงพอก่อนขับรถ 2. ผู้ขับรถโดยสารประจำทางต้องหยุดรถเพื่อรับส่งผู้โดยสารณสถานีขนส่งผู้โดยสาร หรือป้ายหยุดรถประจำทาง 3. ดื่มแอลกอฮอล์ก่อนขับรถ 4. ห้ามผู้ขับรถบรรทุกสิ่งของหยุดหรือจอดเพื่อขนถ่ายสินค้าบนถนนสาธารณะ ตอบ 3. ดื่มแอลกอฮอล์ก่อนขับรถ เมื่อขับขี่เข้าใกล้บริเวณทางข้ามหน้าโรงเรียน ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร 1. ขับรถชิดขอบด้านซ้ายด้วยความระมัดระวัง 2. ให้สัญญาณเตือนผู้คนในละแวกนั้น 3. พยายามใช้ความเร็วคงที่ในการผ่านบริเวณนั้น 4. ลดความเร็วลงและเพิ่มความระมัดระวัง ตอบ 4. ลดความเร็วลงและเพิ่มความระมัดระวัง ข้อใดไม่ใช่การดูแลสุขภาพของผู้ขับรถเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงอยู่เสมอ 1. รับประทานอาหารครบ 5 หมู่ 2. หลีกเลี่ยงสุรายาเสพติดทุกประเภท 3. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ 4. ดื่มเครื่องดื่มที่มีสารเสพติดเป็นประจำ ตอบ 4. ดื่มเครื่องดื่มที่มีสารเสพติดเป็นประจำ ละเมิดคืออะไร 1. การกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายที่ประเมินค่าเป็นตัวเงินได้ 2. การกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อตนเองและต่อผู้อื่น 3. การกระทำที่กฎหมายกำหนด 4. การกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น ตอบ 4. การกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น การใช้ไฟฉุกเฉินสามารถใช้ได้ในเหตุการณ์ใดต่อไปนี้ 1. เมื่อต้องการเตือนรถที่สวนทางมาว่ากำลังจะหยุด 2. เมื่อจอดรถซ้อนคันบนถนนที่มีรถวิ่งสวนทาง 3. เมื่อไฟเลี้ยวใช้งานไม่ได้ 4. เพื่อเตือนให้รถด้านหลังทราบถึงอันตรายที่อยู่ด้านหน้า ตอบ 4. เพื่อเตือนให้รถด้านหลังทราบถึงอันตรายที่อยู่ด้านหน้า ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับใบอนุญาตขับรถตามกฎหมายขนส่ง 1. ใบอนุญาตเป็นผู้ขับรถชนิดที่ 4 นำไปใช้แทนใบอนุญาตเป็นผู้ขับรถชนิดที่ 1 2 3 ได้ 2. ใบอนุญาตที่ผู้ขับรถชนิดที่ 3 นำไปใช้แทนใบอนุญาตเป็นผู้ขับรถชนิดที่ 2 1 ได้ 3. ใช้ใบอนุญาตที่เป็นผู้ขับรถชนิดที่ 2 แทนใบอนุญาตเป็นผู้ขับรถชนิดที่ 4 ได้ 4. ใบอนุญาตเป็นผู้ขับรถชนิดที่ 2 นำไปใช้แทนใบอนุญาตเป็นผู้ขับรถชนิดที่ 1 ได้ ตอบ 3. ใช้ใบอนุญาตเป็นผู้ขับรถชนิดที่ 2 แทนใบอนุญาตเป็นผู้ขับรถชนิดที่ 4 เมื่อท่านขับรถอยู่ในสภาพการจราจรที่หนาแน่นและถนนเปียก ซึ่งอาจมีละอองน้ำทำให้มองเห็นสิ่งรอบข้างไม่ชัดเจน ควรใช้ไฟอย่างไร 1. ใช้ไฟสูง 2. ใช้ไฟต่ำ 3. ใช้ไฟฉุกเฉิน 4. ใช้ไฟข้างเท่านั้น ตอบ 2. ใช้ไฟต่ำ การขับรถผ่านบริเวณน้ำท่วมควรปฏิบัติอย่างไร 1. ขับช้าๆ ตามหลังรถคันหน้าในระยะห่างพอสมควร 2. พยายามขับให้จี้ท้ายติดท้ายรถคันหน้าตลอดเวลา 3. เปิดไฟฉุกเฉินตลอดเวลา 4. ห้ามใช้เบรกอย่างเด็ดขาด ตอบ 1. ขับช้าๆ ตามหลังรถคันหน้าในระยะห่างพอสมควร คนไร้ซึ่งความสามารถ หมายถึง 1. คนจิตฟั่นเฟือน 2. คนวิกลจริตที่ศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ 3. คนไม่มีงานทำ 4. คนบ้า ตอบ 2. คนวิกลจริตที่ศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ กรณีมีรถเลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวาพร้อมกันในเส้นทางเดียวกันผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร 1. ผู้ที่จะเลี้ยวขวาต้องหยุดให้ทางแก่รถที่เลี้ยวมาจากทางด้านซ้ายก่อน 2. ผู้ที่จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวได้ทันที 3. ผู้ที่จะเลี้ยวซ้ายต้องหยุดให้ทางแก่รถคันที่เลี้ยวมาจากทางขวาก่อน 4. ห้ามเลี้ยวซ้าย ตอบ 3. ผู้ที่จะเลี้ยวซ้ายต้องหยุดให้ทางแก่รถที่เลี้ยวมาจากทางขวาก่อน ในกรณีมีเหตุอันควรเชื่อว่าผู้ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ขับรถมีสารในร่างกาย อันเกิดจากการเสพสุราหรือของมึนเมาอื่น บุคคลใดมีอำนาจตรวจสอบหรือทดสอบหรือสั่งให้รับการตรวจหรือทดสอบว่ามีสารนั้นๆในร่างกาย 1. ผู้ประกอบการ ผู้ตรวจการ 2. ผู้ตรวจการ ตำรวจ เจ้าพนักงานปกครอง 3. ผู้ประกอบการ ผู้รับสินค้า 4. ตำรวจ ผู้รับสินค้า ตอบ 2. ผู้ประกอบการ ผู้รับสินค้า ผู้ขับขี่ต้องขับรถในทางเดินรถด้านซ้าย ยกเว้นกรณีใดสามารถเดินรถทางขวาหรือล้ำกึ่งกลางของทางเดินรถได้ 1. ด้านซ้ายของทางเดินรถมีสิ่งกีดขวาง 2. ทางเดินรถกว้างมาก 3. ไม่มีรถสวนทางมา 4. ทางเดินรถมีน้ำท่วมขัง ตอบ 1. ด้านซ้ายของทางเดินรถมีสิ่งกีดขวาง ผู้เยาว์ทำนิติกรรมข้อใดถูกต้อง 1. ผู้เยาว์ทำนิติกรรมได้แต่นิติกรรมนั้นเป็นโมฆียะ 2. ผู้เยาว์ทำนิติกรรมได้แม้ไม่ได้ความยินยอมจากผู้ปกครอง 3. ผู้เยาว์ทำนิติกรรมได้ต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองแทนโดยชอบธรรม 4. ผู้เยาว์ทำนิติกรรมได้แต่นิติกรรมนั้นอาจถูกบอกล้างด้วย ตอบ 1. ผู้เยาว์ทำนิติกรรมได้แต่นิติกรรมนั้นเป็นโมฆียะ ผู้ใดเป็นผู้ที่ต้องคำนึงถึงหัวใจสำคัญของการบริการขนส่ง 1. ผู้บริการ 2. ผู้บริการการขนส่ง ผู้ขับรถ และผู้บริการ 3. ผู้ประกอบการขนส่ง 4. ผู้ขับรถ ตอบ 2. ผู้ประกอบการขนส่ง ผู้ขับรถ และผู้บริการ การขับรถถอยหลังควรใช้ความเร็วระดับใด 1. ถอยแบบไหนก็ได้ 2. ใช้ความเร็วตามสภาพของรถ 3. ถอยเหมือนกับเดินหน้า 4. ถอยช้าๆแล้วใช้ความระมัดระวัง ตอบ 4. ถอยช้าๆแล้วใช้ความระมัดระวัง คนเสมือนไร้ความสามารถหมายถึง 1. คนปกติที่ทำงานได้รับมอบหมายไม่สำเร็จ 2. ไม่มีงานทำ 3. คนไม่สามารถจัดการงานทุกอย่างได้ด้วยตนเอง 4. คนที่ไม่สามารถมีบุตรได้ ตอบ 3. คนที่ไม่สามารถจัดการงานทุกอย่างได้ด้วยตนเอง ก่อนจะเปลี่ยนช่องทางหรือแซงรถทุกครั้งต้องปฏิบัติอย่างไร 1. แซงขึ้นหน้าแล้วเหยียบเบรกทันที 2. ต้องให้สัญญาณให้รถคันอื่นรับรู้ 3. รีบเปลี่ยนช่องทางโดยเร็ว 4. รีบเร่งเครื่องแซงโดยเร็ว ตอบ 2. ต้องให้สัญญาณให้รถคันอื่นรับรู้ หากท่านเติมน้ำมันผิดประเภทควรปฏิบัติอย่างไร 1. ขับไปถ้ามีผลต่อเครื่องยนต์ค่อยถ่ายออก 2. เติมชนิดที่ถูกเข้าไปเพื่อทำให้เจือจาง 3. ขับไปให้หมดถังแล้วเติมชนิดที่ถูกเข้าไป 4. ทำการเปลี่ยนถ่ายออกทันที ตอบ 4. ทำการเปลี่ยนถ่ายออกทันที ผู้ใดมีหน้าที่โดยตรงในการชำระค่าบริการเกี่ยวกับการดำเนินการของสถานีขนส่ง เมื่อนำรถเข้าหยุดหรือจอด ณ สถานีขนส่ง 1. นายตรวจ 2. ผู้ประกอบการ 3. ผู้ขับรถ 4. ผู้รับสินค้า ตอบ 3. ผู้ขับรถ ข้อใดไม่ใช่อำนาจของผู้ตรวจการ 1. เรียกรถให้หยุดหรือจอดเพื่อตรวจสอบ และเมื่อเชื่อว่ามีการกระทำเป็นอันเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายให้มีอำนาจจับกุมผู้ฝ่าฝืนส่งเจ้าหน้าที่เพื่อดำเนินคดี 2. ออกใบอนุญาตขับรถ 3. จับกุมผู้ขับรถในข้อหาเมาสุรา 4. เมื่อตรวจพบว่ารถคันใดมีสภาพไม่มั่นคงแข็งแรงหรือมีอุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบถ้วน ถ้าการใช้รถคันนั้นต่อไปจะเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่การขนส่งให้มีอำนาจสั่งระงับการใช้รถเป็นการชั่วคราวได้ถูกต้องตามกฎหมายที่กำหนด ตอบ 2. ออกใบอนุญาตขับรถ ในกรณีขับรถโดยประมาทชนผู้อื่นจนได้รับอันตรายสาหัสผู้ขับรถต้องชดใช้ค่าสินไหมตามใด 1. ค่าปลงศพ 2. ค่ารักษาพยาบาล 3. ไม่ต้องชดใช้ค่าสินไหม 4. ค่าขาดไร้อุปการะ ตอบ 2. ค่ารักษาพยาบาล ความผิดลหุโทษหมายถึงข้อใด 1. ประหารชีวิต 2. ความผิดซึ่งต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือน หรือปรับไม่เกิน 1,000 บาท 3. จำคุก 50 ปี 4. จำคุกตลอดชีวิต ตอบ 2. ความผิดซึ่งต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือน หรือปรับไม่เกิน 1,000 บาท หากเกิดอุบัติเหตุทำให้ผู้โดยสารมีบาดแผลฉีกขาด เลือดไหลพุ่งตลอดเวลา พนักงานขับรถควรช่วยปฐมพยาบาลอย่างไร 1. เอาน้ำร้อนราดเพื่อให้เลือดแข็งตัว 2. นำส่งโรงพยาบาลโดยไม่ต้องห้ามเลือด 3. ช่วยเย็บแผลก่อนนำส่งโรงพยาบาล 4. รีบช่วยห้ามเลือดและนำส่งโรงพยาบาล ตอบ 4. รีบช่วยห้ามเลือดและนำส่งโรงพยาบาล ขณะขับรถถ้ากระจกบังลมหน้าแตกร้าวควรปฏิบัติอย่างไร 1. ตั้งสติลดความเร็ว จอดรถข้างทาง เปิดไฟฉุกเฉิน 2. ตั้งสติเปิดไฟฉุกเฉินและหยุดรถทันที 3. ตั้งสติเปิดไฟฉุกเฉินและขับรถต่อไป 4. ตั้งสติจอดรถข้างทาง ตอบ 1. ตั้งสติลดความเร็วจอดรถข้างทาง เปิดไฟฉุกเฉิน การป้องกันมิให้เกิดอาการง่วงนอนในขณะขับรถควรปฏิบัติอย่างไร 1. กวาดสายตาไปมาอยู่เรื่อยๆ 2. ขับรถให้เร็วที่สุด 3. ขับรถช้าๆ 4. จ้องไปข้างหน้าที่ใดที่หนึ่ง ตอบ 1. กวาดสายตาไปมาอยู่เรื่อยๆ ข้อใดที่ทำให้การหยุดรถต้องใช้ระยะทางมากขึ้นจึงสามารถหยุดรถได้ 1. น้ำหนักบรรทุกลดน้อยลง 2. ความเร็วในการเหยียบเบรก 3. ความเร็วในการตัดสินใจ 4. น้ำหนักบรรทุกเพิ่มมากขึ้น ตอบ 4. น้ำหนักบรรทุกเพิ่มมากขึ้น เมื่อท่านขับรถไปแล้ว สังเกตเห็นว่าเกจวัดความร้อนชี้ว่าเครื่องยนต์ร้อนจัดมาก ข้อใดไม่ใช่สาเหตุ 1. น้ำในหม้อน้ำแห้งและท่อยางแตก 2. สายพานขาดหรือสายหย่อน 3. รังผึ้งหม้อน้ำตัน 4. น้ำมันหมด ตอบ 4. น้ำมันหมด การใช้ไฟฉุกเฉินควรใช้เมื่อใด 1. เมื่อจอดรถซ้อนคันบนถนนที่มีการเดินรถสวนทาง 2. เพื่อเตือนรถที่สวนทางว่าคุณกำลังจะหยุด 3. เมื่อรถเสียและกีดขวางการจราจร 4. เมื่อไฟเลี้ยวไม่ทำงาน ตอบ 3. เมื่อรถเสียและกีดขวางการจราจร ข้อใดถูกต้อง 1. การเติมน้ำมันควรเติมในช่วงกลางวันเท่านั้น 2. เติมน้ำมันค่าออกเทน 95 แทนออกเทน 91 ไม่ได้ 3. น้ำมันที่แพงคือน้ำมันที่ดีที่สุด 4. ไม่ควรเติมน้ำมันหล่อลื่นลงไปผสมในน้ำมันเชื้อเพลิง ตอบ 3. น้ำมันที่แพงคือน้ำมันที่ดีที่สุด ผู้ใดได้รับการยกเว้นไม่ต้องสวมหมวกนิรภัยขณะโดยสารรถจักรยานยนต์ 1. คนขับรถ 2. เด็ก 3. ภิกษุสามเณร 4. คนโดยสาร ตอบ 3. ภิกษุสามเณร เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร 1. ให้ชิดขวา 2. ห้ามชิดขวา 3. ให้ชิดซ้าย 4. ห้ามชิดซ้าย ตอบ 3. ให้ชิดซ้าย การบริการถือเป็นหน้าที่หนึ่งของผู้ปฏิบัติงานเกือบทุกคน ข้อใดไม่ใช่หัวใจของงานบริการที่มีผู้ปฏิบัติงานบริการควรถือปฏิบัติ 1. ผู้รับบริการที่มีหลากหลายรูปแบบบางคนใจร้อน บางคนใจเย็น ต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ให้ดี 2. ให้บริการผู้ที่มีชื่อเสียงดีมีฐานะทางสังคมสูงก่อนบุคคลทั่วไป 3. สุภาพอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนมีมารยาทสำหรับคนไทยการยกมือไหว้เป็นมารยาทอันงดงาม 4. ทำช่วงเวลาแรกพบให้น่าประทับใจมากที่สุด ดูแลเครื่องแต่งกายให้สะอาดดูดีในภาพรวม ตอบ 2. ให้บริการผู้ที่มีชื่อเสียงดีมีฐานะทางสังคมสูงก่อนบุคคลทั่วไป การกระทำที่ก่อให้เกิดความผิดในทางอาญาได้แก่การกระทำเช่นไร 1. ขับตามที่ความเร็วที่กฎหมายกำหนด 2. การกระทำในสิ่งที่กฎหมายให้กระทำ 3. กระทำในสิ่งที่กฎหมายห้ามกระทำ 4. ไม่กระทำในสิ่งที่กฎหมายห้ามกระทำ ตอบ 3. กระทำในสิ่งที่กฎหมายห้ามกระทำ ข้อใดไม่ใช่เทคนิคสร้างมนุษยสัมพันธ์ระหว่างผู้ขับรถโดยสาร 1. รับผู้โดยสารให้ได้มากที่สุดเพื่อให้ได้เงินมากๆ 2. ยิ้มแย้มแจ่มใสใช้กิริยาและวาจากับผู้โดยสารเสมอ 3. แสดงความขอบคุณผู้ให้บริการจนเป็นนิสัย 4. เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และช่วยเหลือผู้โดยสารตลอดเวลา ตอบ 1. รับผู้โดยสารให้ได้มากที่สุดเพื่อให้ได้เงินมากๆ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร 1. ให้ขับรถช้าลงและระมัดระวังข้างหน้ามีงานสำรวจทาง 2. ให้ขับรถช้าลงและระมัดระวังคนงานกำลังสำรวจสิ่งก่อสร้าง 3. ให้ขับรถช้าลงและระมัดระวังคนงานกำลังทำงาน 4. ให้ขับรถช้าลงและระมัดระวังเครื่องจักรกำลังทำงาน ตอบ 4. ให้ขับรถช้าลงและระมัดระวังเครื่องจักรกำลังทำงาน เมื่อเกิดรถเสียหรือขัดข้องควรปฏิบัติอย่างไร 1. นำรถเข้าจอดเข้าข้างทางเปิดไฟฉุกเฉิน 2. เผาป่าข้างทางหากเป็นกลางคืน 3. นำกิ่งไม้วางไว้ท้ายรถ 4. จอดรถทิ้งไว้กลางถนน ตอบ 1. นำรถจอดเข้าข้างทางเปิดไฟฉุกเฉิน การเติมน้ำมันในถังพักหม้อน้ำควรอยู่ในระดับใด 1. เต็มถัง 2. ครึ่งถัง 3. อยู่ระหว่างเกณฑ์สูงต่ำที่กำหนดไว้ข้างถังพักน้ำ 4. เติมเท่าไหร่ก็ได้ ตอบ 3. อยู่ระหว่างเกณฑ์สูงต่ำที่กำหนดไว้ข้างถังพักหม้อน้ำ เมื่อท่านขับรถที่มีระบบเบรก ABS ควรเหยียบเบรกอย่างไรในกรณีที่ต้องการหยุดรถเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน 1. เหยียบเบรกอย่างค่อยๆและช้าๆ 2. เหยียบเบรกอย่างรวดเร็วและเต็มที่ 3. เหยียบเบรกอย่างค่อยๆอย่างรวดเร็ว 4. เหยียบเบรกอย่างช้าๆแต่เต็มที่ ตอบ 2. เหยียบเบรกอย่างรวดเร็วและเต็มที่ รถที่นำมาใช้ในการขนส่งข้อใดไม่ถูกต้อง 1. ได้จัดทำประกันภัยหรือวางหลักทรัพย์ตามกฎหมาย 2. มีสภาพมั่นคงแข็งแรงมีอุปกรณ์ครบถ้วนถูกต้องสามารถใช้การได้ดีและผ่านการตรวจสอบสภาพ 3. ไม่ผ่านการตรวจสอบสภาพ 4. ต้องจดทะเบียนและเสียภาษี ตอบ 3. ไม่ผ่านการตรวจสภาพ ยางมีหน้าที่อะไร 1. ระบายความร้อน 2. ตัดต่อเครื่องยนต์ 3. ทำให้รถมีกำลังขับเคลื่อน 4. ช่วยยึดเกาะถนนไม่ให้ลื่นไถล ตอบ 4. ช่วยยึดเกาะถนนไม่ให้ลื่นไถล การกระทำด้วยความสมัครใจควรมีสิ่งใด 1. การถูกหลอกลวง 2. การโดนบังคับ 3. เพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือผู้อื่น 4. การถูกข่มขู่ ตอบ 3. เพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือผู้อื่น การปรับระดับที่นั่งคนขับห่างเกินไปจะมีผลอย่างไร 1. ทำให้เบรกรถสะดวก 2. ทำให้เข้าเกียร์ว่างได้ง่าย 3. ทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นชัดเจนดีมาก สามารถตัดสินใจได้ดี 4. บังคับพวงมาลัยลำบากใช้อุปกรณ์ต่างๆไม่สะดวก ตอบ 4. บังคับพวงมาลัยลำบากใช้อุปกรณ์ต่างๆไม่สะดวก ข้อใดไม่ใช่อันตรายสาหัส 1. ขาหักหรือแขนขาด 2. บาดเจ็บรักษาตัวเกินกว่า 20 วัน 3. แผลถลอก 4. ตาบอดหรือหูหนวก ตอบ 3. แผลถลอก บุคคลใดในข้อต่อไปนี้สามารถขอรับใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลได้ 1. นายดำเป็นผู้อยู่ระหว่างถูกยึดใบอนุญาต 2. นางแดงเป็นผู้อยู่ระหว่างถูกพักใช้ใบอนุญาต 3. นางหญิงเป็นบุคคลวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือน 4. นายชายไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการจนเป็นที่เห็นได้ว่าไม่สามารถขับรถได้ ตอบ 4. นายชายไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการจนเป็นที่เห็นได้ว่าไม่สามารถขับรถได้ ข้อใดที่พนักงานขับรถควรกระทำขณะขับรถ 1. ขับรถด้วยความเร็วน่าหวาดเสียวเพื่อให้ถึงปลายทางทันเวลา 2. สูบบุหรี่ขณะขับรถ 3. มองกระจกเป็นระยะๆ 4. ตะโกนด่าผู้ร่วมจราจร ตอบ 3. มองกระจกเป็นระยะๆ ท่านเป็นผู้ขับรถไม่ใช่เทคนิคในการสร้างความสัมพันธ์ต่อเจ้าหน้าที่จราจร 1. ยอมรับเมื่อกระทำความผิดและปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ 2. เมื่อเจ้าหน้าที่ตักเตือนควรเชื่อฟังอย่างสงบ 3. ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด 4. ทิ้งขยะต่อหน้าเจ้าหน้าที่ ตอบ 4. ทิ้งขยะต่อหน้าเจ้าหน้าที่ กรณีผู้ขับขี่ขับรถโดยประมาทไปชนบุคคลอื่นใดจนถึงแก่ความตาย นอกจากผู้ขับขี่จะต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนในทางแพ่งแล้ว ผู้ขับขี่จะต้องรับโทษทางอาญาในใด 1. ริบทรัพย์สิน 2. จำคุกตลอดชีวิต 3. จำคุกไม่เกิน 10 ปี 4. ประหารชีวิต ตอบ 3. จำคุกไม่เกิน 10 ปี บนทางหลวงพิเศษที่มีการจราจรหนาแน่น หากรถที่ตามหลังเข้าใกล้ในระยะกระชั้นชิด ท่านควรปฏิบัติอย่างไรเพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดการชน 1. เปิดไฟฉุกเฉิน 2. จอดที่ไหล่ทาง 3. เพิ่มระยะห่างจากรถด้านหน้า 4. เบรกในทันที ตอบ 3. เพิ่มระยะห่างจากรถด้านหน้า